สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็สายๆนะครับเนาะของวันเช้าวันจันทร์นะครับเนาะ จันทร์ชุ่มฉ่ำ ฝนตกนะครับเนาะ อากาศดีมากเลย เข้าหน้าน่าจะเข้าหน้าฝนเป็นทางการนะครับเนาะ ก็ขับรถขับลาด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะฝนตก คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ หลังจากช่วงเช้าลงแนวทางของ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายของเซียนทวีไปแล้วนะครับเนาะเข้าไปรับชมรับฟังได้ ใครยังไม่เห็นก็กดตรงรูปคนนะครับเนาะข้างล่างซ้ายมือนะครับ เข้าไปดูได้นะครับเนาะโค้งสุดท้ายแนวทางที่ดีแม่นๆจากเซียนทวีนะครับเม็ดเดียวนะครับเนาะ เม็ดเดียวชุดเดียว จัดไปนะครับเนาะของเซียนทวี คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ฮานอยบ่าวสามไม่ได้อัดคลิปสองวันนะครับเนาะติดภารกิจ ทำธุระต่างจังหวัดนะครับเนาะ เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ลงคลิปนะครับไม่ได้อัดคลิปนะครับ แต่ก็ลงในช่องชุมชนให้ เอฟ ซี ทางช่องเหมือนเดิม ใครกดติดตามไว้เห็นแน่นอนนะครับใครกดติดตามไว้ใครสนใจแนวทางนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่กดติดตามไม่เห็นนะครับเนาะ เลื่อนหาทั้งวันก็ไม่เจอนะครับเนาะ ถ้าใครไม่กดติดตามก็ใครชอบก็กดติดตามไว้ครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะ สำหรับคนที่สนใจคนไม่สนใจก็ข้ามไปนะครับก็ประมาณนี้ ก็วันนี้ก็ปกตินะครับเนาะ ทำธุระเสร็จเข้ากรุงเทพแล้วนะครับเนาะก็ ลงทางให้เหมือนเดิมมีเวลานะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมครับคลิปนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยก็คลิปผ่านน้ำนนมาไหว้เสด็จพ่อรอห้านะครับแล้วก็ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนเดิมที่ป้อมพระจุลนะครับใกล้บ้านนะครับเนาะ แถวสมุทรปราการ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็เหมือนเดิมครับเนาะนั่งกินขนมนมเนยริมทะเลริมปากเจ้าพระยานะครับเนาะลมพัดเย็นๆสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนกลับบ้านนะครับเนาะเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกครั้งทุกคลิป ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะเน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคย แนวทางก็ย้ำเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับเนาะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น แนวทางมีเข้ามีหลุดครับเนาะไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะถูกผิดเข้ากันไป ถ้ามีใครบอกว่าให้แนวทางถูกได้ทุกวันอย่าไปเชื่อนะครับเนาะ เป็นเพียงการคาดคะเนเท่านั้นมีใครรู้ได้ครับเนาะไม่มีใครรู้ได้ ก็ประมาณนี้ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะเมื่อวานเราซ้ำลงแนวทางให้ไปในช่องชุมชนนะครับเนาะ เมื่อวานรอบห้าโมง แนวทางที่บ่าวสารามให้ไปเป็นฮานอยรวมนะครับก็มีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเนาะ ก็แนวทางรวมฮานอยรวม ตั้งแต่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับมัดรวมเลย ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับ รอบห้าโมงสองตัวล่างหกแปด สามตัวบนก็สามสองศูนย์นะครับ หกแปดกับสามสองศูนย์ หกแปดเราไม่มีนะครับ ทั้งหกทั้งแปดไม่มีสักตัวเลยห่างไกลความเจริญมาก สามสองศูนย์เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะสองศูนย์ตรงๆเลย แต่เสียดายหลักร้อยเขาเป็นสามนะครับเนาะเราเป็นหนึ่ง เราเป็นหนึ่งสองศูนย์ก็เสียดายนะครับเนาะ ได้แค่สองตัว ก็ มาที่รอบหกโมงนะครับ รอบหกโมงสองตัวล่างก็หกเจ็ดหกเดือนดีครับเนาะทั้ง สองรอบเลย รอบแรกแล้วรอบสองมา จากหกแปดมาเป็นหกเจ็ดนะครับ หกเจ็ดล่างสามตัวก็หนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ็ดอีกแล้วครับเนาะเจ็ดทั้งบนทั้งล่างเลย แต่พี่เขาเบิ้ลครับเนาะหกเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเจ็ด ถ้าเบิ้ลหมดสิทธิ์นะครับหมดสิทธิ์เลย ถอยเก็บฉากตัวใครตัวมันครับเนาะถ้าเรียกเบิ้ล ไม่มีนะครับเนาะหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดไม่มีตัวใครตัวมันเลย ถอยเก็บฉากลิเกียเลิกเลยนะครับเนาะถ้าเรียกเบิ้ล แล้วก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับสองตัวล่างก็ห้าสอง สามตัวบนก็ศูนย์ห้าสามนะครับ ห้าสองก็ศูนย์ห้าสาม ห้าสองแล้วก็ได้ไปตรงๆเด้งหนึ่งครับเนาะ ตัวเน้นเลย ศูนย์ห้าสาม ก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งครับเนาะตรงๆเลยเป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ เต็มๆเลยทั้งบนทั้งล่างเลย ห้าสองกับศูนย์ห้าสาม แต่เสียดายนะครับเนาะ หลักร้อยเราเป็นหนึ่งห้าสามนะครับเนาะ พี่เขาเป็นศูนย์นะครับเนาะ เกินไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะเสียดายมากไม่งั้นนะเต็มเต็มนะครับเนาะชุดเน้นเลย ก็ได้ไปสามเด้งนะครับเนาะเมื่อวาน รอบแรกรอบห้าโมงสองศูนย์ตรงๆเลย มารอบทุ่มหนึ่งรอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะห้าสองห้าสาม เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ทั้งบนและล่างแตก แตกทั้งบนทั้งล่างเลยก็ใครตามพี่จะด้วยครับเนาะน่าจะได้ค่าน้ำพริกปลาทูค่ากะปิน้ำปลานะครับเนาะ ใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ชอบค่อยลงทุนนะครับ ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะไม่ชอบก็ข้ามไปง่ายๆนะครับเนาะง่ายๆ วันนี้ถูกตาถูกใจค่อยขึ้นเวทีนะครับเนาะ วันนี้ถูกตาถูกใจ แต่ถ้าไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปก่อนก็ประมาณนี้ แล้วก็ ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม วันนี้เด่น สหกเด่นสามนะครับเนาะเด่นหกเด่นสามจับคู่ หนึ่งสองหนึ่งสี่สามหนึ่งสามสอง สามสี่ สามสี่หกหนึ่ง หกสามหกสี่ ทวนครั้งนะครับ ฮานอยรวมวันนี้ครับเนาะเด่นหกเด่นสามจับคู่หนึ่งสองหนึ่งสี่ สามหนึ่งสามสอง สามสี่หกหนึ่ง หกสาม หกสี่แปดคู่นะครับ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่หกหนึ่งหกสามแล้วก็สามหนึ่ง หกหนึ่งหกสามสามหนึ่ง เน้นให้สามคู่นี้ครับเนาะ ชอบที่สุดในวันนี้ดูสิจะฟุกเข้าเมื่อวานไหม เมื่อวานฟุกเข้าตัวเน้นทั้งสองบนทั้งล่างเนาะตรงๆเลย คนเราต้องมีลูกฟุกมั่งครับเนาะ จะวืดไปเสมอไปก็เป็นไปไม่ได้ครับเนาะต้องมีลูกฟุกมั่งคนเรา แล้วก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม ก็มีสี่หกหนึ่ง สี่หกสาม สี่สามหนึ่ง สี่สามสอง สี่ชุดนะครับ สี่ชุดนี้ก็เน้นไปที่สี่หกหนึ่ง สี่หกสาม สี่สามหนึ่งนะครับ สี่หกหนึ่ง สี่หกสาม สี่สามหนึ่ง สามชุดนี้ชอบที่สุดนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับเนาะก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางของ ฮานอยวันที่สิบสองวันจันทร์ครับเนาะวันจันทร์สดใสฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับเนาะ บางคนก็ยังหยุดนะครับเนาะยังไม่ได้ทำงานยังหยุดชดเชยอยู่แต่บ่าวทำทำงานนะครับเนาะทำงานแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนงบน้อยครับเนาะ งบน้อย อยากลุ้นกับเขาถึงงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้วันละสามคู่นะครับเนาะ วันนี้ก็มีหกหนึ่ง หกสาม สามหนึ่ง ชอบที่สุดในวันนี้งบน้อยจัดไปครับเนาะ แต่ก็ย้ำนะครับว่าใครซื้อก็อยากให้กลับด้วยมี เอฟ ซี หลายคนทักมาแอดเอ้ยไม่ได้กลับไว้เลยก็กลับไปด้วยครับเนาะกลับไปด้วย อ่ะก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ